โอ้ นกครับประมาณสัก20ตัวครับ บางครั้งการที่มาอยู่แบบนี้ ตอนกลางค่ำกลางคืนไม่นิยมให้มาอยู่ ใกล้ๆน้ำแบบนี้นะครับ ครับผมตอนนี้เราได้ยิน เสียงเรือหาปลามาแต่ไกลครับ พอเปิดไฟก็ธรรมชาติ ของเวลาอยู่ใกล้น้ำช่วงหัวค่ำก็ มีทั้งนกกวักครับ เห็นไหมครับดวงไฟที่อยู่บนเขานั้นกลมแวบกลมแวบ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับนั่น นี่ครับ น่ะ ดวงนี้แหละครับผมว่าแปลกๆอยู่บนเขาได้ยังไง นี่ครับแดงแวบนั่นนะครับวาบวาบขึ้นมาแล้ว เขาถึงบอกครับว่านี่ นอนใต้น้ำ แหล่งผีพราย ผีพรายเขาบอกว่าส่วนมากคือจะออกมาตอนช่วงหนึ่ง 6 โมงเย็น 6 ทุ่มหรือเที่ยงคืน หรือไม่ก็6 โมงเช้า ประมาณนี้ครับ ส่วนมากคนที่ไปเล่น น้ำก็จะเสียชีวิตอยู่ในช่วงของ กลางวันก็มีหรือ คนหาปลาผมว่าน่าจะมี ความเชื่อเรื่อง ผีพรายเป็นทุนเดิมครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงนกกวักไหมครับนั่น นกกวักเขาบอกว่าเวลาบินข้ามบ้านใคร บ้านคนนั้นก็จะมีอันเป็นไปหรือ มีผู้เสียชีวิต มีกลิ่นหอมของกะเพราเป็ดครับ ตอนนี้ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ขาตั้งกล้องได้หัก ทั้งที่ผมก็ไม่ได้ทำล้มที่ไหนนะครับ เพิ่งสังเกตเมื่อกี้นี่ ครับผมก็ขออภัยเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ผีพายที่อยู่ตามบริเวณจุดนี้ครับ ขอให้ผมนอนหลับฝันดีครับบางครั้ง คือเขาอาจจะ ไม่ได้มาให้เราเจอ แต่อย่างน้อยก็บางครั้งเขามาให้เรารู้ว่า เขาอาจอยู่บริเวณจุดนี้ เช่น ทำสิ่งของให้เราเสียหายหรือ ไม่สามารถจุดไฟอะไรติดหรือ อยู่ดีๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เช่น แบตหมดเอาดื้อๆเปิดไฟไม่ติด เป็นประมาณนั้นครับบางครั้ง หนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตใจของเรานะครับ ความเข้มแข็งของจิตใจครับ ขาตั้งกล้องหัก เวลามาถ่ายทำก็ใช้วิธี ถ่ายคนเดียวถ่ายตัวเองครับ ย้ายไปตั้งจุดนั้นย้ายไปตั้งจุดนี้ นี่ครับอยู่ดีๆหัก คันจะซื้อใหม่ก็โอ้ แม่เจ้าดันหักซะแล้วนี่ครับผมก็จะใช้วิธี ขาตั้งกล้องย้ายไปจุดนั้นย้ายไปจุดนี้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงขอ ใช้มือถือจับ นะครับ พาเดินโดยรอบสักครู่ ครับตอนนี้ก็ร่วมๆ 2 ทุ่มกว่าๆครับ ท่านผู้ชมยังเห็นดวงไฟที่ อยู่บนเขา ตรงนั้นเหมือนเดิม นี่ครับที่ผมไปชี้นี่ บางครั้งการ มืดค่ำขึ้นมาก็บรรยากาศดันนิ่งครับเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ณจุดนี้ เหมือน ผมอยู่คนเดียว นะครับบางทีนี่คือ สะดุ้งตกปลาของชาวบ้าน เขาถึงไม่ได้ มาอยู่กลางค่ำกลางคืนทั้งที่กลางวัน เป็นอะไรที่แดดร้อนมากนะครับ น้ำ จากเมื่อกลางวัน ตอนนี้ นิ่งครับ ตอนที่เป็นเด็กที่ผม คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ผมฟังก็ กระโดดพุ่มเข้าไป เขากลัวว่าผีดึงขา ผีดึงขาในพวกนี้ก็เป็นประเภท ผีพราย ผีพรายเนี่ยผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆครับแต่ก็นึกสภาพตอนนั้นไม่ออกว่า เป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับแต่ก็จินตนาการไว้ว่าหนึ่ง ผู้หญิง ผมยาว ชุดขาวนะครับ บางครั้งเวลาผมนอนกลางคืนผมส่องไฟมาอย่างนี้ก็ อาจจะเห็น ผู้หญิงผมขาว ผู้หญิงผมยาวชุดขาว นั่งห้อยขาอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้ครับ มันก็เป็นเรือชาวบ้าน นั่นนะครับผมที่พักผม บางครั้งก็จะมาในรูปของเป็นฟอง อากาศปุดๆๆที่ขึ้นมาเองตามธรรมชาตินี้เกิดจาก น้ำนะครับรวมกับน้ำซ้อนกันหรือบาง ครั้งผมก็บอกว่าปลาตี มุดวางไข่ ยังไงก็ ช่วย เป็นกำลังแรงใจนะครับ อยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้ครับ ก่อนที่ผมจะได้ เข้าที่พัก นี่ครับผม พอมาถึงจุดนี้ก็จากเมื่อกี้นี่ลมไม่มีตอนนี้ ดู ที่เสื้อผมนะครับ ลมพัดมา เย็นสบายครับ คงจะนั่งสักครู่แล้วก็ จะเข้าที่พักก็มาคุยกัน สักนิดสักหน่อย ก่อนที่ จะพักผ่อนกันครับ ตอนนี้บรรยากาศ 3 ทุ่มครับผม ก็จะได้พักผ่อนตรงนี้ห่างจากที่ผมทำงานอยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรครับ ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งเพราะเนื่องจากว่าถนนที่มาก็เป็นภูเขาเลาะเขื่อน มาอีกอำเภอหนึ่งนะครับผมยังไงก็ผมจะขอตัวพักผ่อนเพื่อพรุ่งนี้จะได้ตื่นจากนี่ตี 4นะครับ เพื่อไปให้ทันทำงานนะครับไปอาบน้ำ7 โมงเช้าทุกๆ8 โมงก็จะเข้าไปถึงที่ทำงานครับผมสำหรับคืนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจครับทั้งเก่าทั้งใหม่สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดี